ช่วยกันทำหน้าที่กัลยาณมิตรดึงใจชาวโลก กลับมาสู่เส้นทางบุญกุศลให้หนาแน่นอย่างด่วนจีเลย อย่างด่วนจีทีเดียว เคยถามคุณยายว่า คุณยายมีวิธีการอย่างไร ทำบุญแล้วได้บุญเยอะๆซึ่งพวกเราหลายๆคนก็อยากจะรู้แหละ ทำบุญทั้งทีมันก็จะได้บุญเยอะมันจะคุ้มไง ถามว่าคุณยายมีวิธีการอย่างไรทำบุญได้บุญเยอะๆมีวิธีคิดอย่างไร สมัยนั้นคุณยายยังแข็งแรงนะท่านก็บอกว่า ยายก็เลือกคนที่ยายจะทำบุญด้วย ตั้งแต่สมัยคุณยายอยู่กับหลวงพ่อวัดปากน้ำสมัยนั้นท่านเรียกหลวงพ่อวัดปากน้ำแต่มายุคเราเรียกหลวงปู่ ยายก็นั่งเข้าที่ตรวจดูว่าใคร มีบุญเยอะที่สุด ใครที่มีบุญเยอะที่สุดในโลกช่วงนั้น ยายก็พบว่า เป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำนี่แหละ สว่างที่สุดเลย ในยุคนั้นเนี่ย ยายก็ทำบุญกับหลวงพ่อวัดปากน้ำองค์เดียว ในช่วงที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ โยมที่เขาเข้าวัดปากน้ำเวลา ทำบุญกับแม่ชีเขาก็ทำนิดๆหน่อยๆแหละไม่ได้ทำเยอะหรอก ยายก็เก็บรวบรวมทรัพย์ปัจจัยมาพอถึงวันพระทีวันกฐินผ้าป่าวัดปากน้ำยายก็หลวงทำบุญกับหลวงพ่อวัดปากน้ำนะเพราะท่านเป็นประธานสงฆ์ ท่านก็ยายก็ปัจจัยทุ่มทำบุญกับหลวงพ่อวัดปากน้ำสม่ำเสมอทุกปีแหละ อย่างคุณยายท่านว่า พอหลวงพ่อวัดปากน้ำละสังขาร คุณยายก็มาสร้างวัดพระธรรมกาย ยายก็นั่งเข้าที่ตรวจดูอีกว่า แล้วในยุคนี้ ใคร ที่ทำบุญแล้วได้บุญเยอะๆยายก็นั่งเข้าที่ตรวจดูของยายเองท่านทำของท่านเอง อาตมาก็ถามอ่ะ แล้วยายว่าใครอ่ะ คุณยายนี่ก็กระซิบนะ ท่านเอามือซ้ายป้องปาก มือซ้ายป้องปากกระซิบยื่นหน้ามาใกล้ๆอาตมาแล้วก็บอก หลวงพ่อธรรมะแล้วท่านก็ยกมือขวายกนิ้วโป้ง ยอดเยี่ยมอย่างนี้เลยทำบุญกับท่านนี่แหละ สุดยอดที่สุดแล้ว จะได้บุญเยอะมากทีเดียว เนี่ยคุณยายบอกแล้วอย่าไปพูดอย่าไปบอกใครนะ นี่ท่านอุตส่าห์กระซิบให้ฟัง เพราะฉะนั้น ยายเองก็ ช่วงที่ยายแข็งแรงก็ตั้งอกตั้งใจทำบุญกับท่านนั่นแหละ บุญละเอียดก็นั่งธรรมะกับหลวงพ่อ ส่วนบุญหยาบยายก็ช่วยดูแลวัด ช่วยหลวงพ่อดูแลวัดเนี่ยอะไรที่มันจะเลอะเทอะก็ช่วยแก้ไข ช่วยดูแลอบรมสั่งสอน เด็กวัดบ้าง ช่วยไปดูในครัวบ้าง ปลูกต้นไม้บ้างช่วย หลวงพ่อรับแขกบ้าง ใครเข้ามาขอบารมีว่าพ่อแม่พี่น้องตายแล้วไปตกทุกข์ได้ยากที่ไหนยายก็ช่วยไป ญาติโยมเขาก็มาทำบุญกับยายบ้างก็ยายก็เก็บเอาไว้รวบรวมไว้ทำกฐินพระป่ากับหลวงพ่อทุกปีไม่ขาดเลย ยายก็บอกว่ายายอยากได้บุญเยอะๆเพราะชาติต่อไปเมื่อยายมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาเกิดเป็นลูกชาวนาไม่ได้เรียนหนังสืออย่างชาตินี้ ยายก็จะได้มีสมบัติมหาสมบัติ เอาไว้หล่อเลี้ยงหมู่พวกบริวารเยอะๆจะได้สร้างบุญบารมีต่อไปให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนญาติโยมใครๆเขาจะไปทำบุญกับพระอาจารย์อะไรที่ไหนวัดไหนก็แล้วแต่ก็เถอะทรัพย์ของเขาอ่ะเขาตัดสินใจกันเอง แต่ยายจ้องจะทำบุญกับหลวงพ่อธรรมะองค์เดียวนี่แหละยายใช้คำว่าจ้อง ได้บุญเยอะที่สุดเลยจริงๆนะท่านเชื่อยายเถอะหลวงยายเน้น ชาตินี้ยายเกิดเป็นลูกชาวนาไม่ได้เรียนหนังสือยังช่วยหลวงพ่อทำงานได้ถึงขนาดนี้ ยายก็ช่วยไปตามภาษายายเลย ยายแต่ยายทำทุกวันนะทำทุกวันไม่ได้อู้เลย พวกท่านโชคดีกว่ายายเยอะได้เรียนหนังสือมาจบกันสูงๆทุกๆคน เอาความรู้ความสามารถมาเปลี่ยนเป็นบุญกุศล ก็จะช่วยงานหลวงพ่อได้ดีช่วยงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายก็จะได้บุญใหญ่กันไปทุกๆคน